นอนซะนอนนะลูกนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับน้ำฝนอีกแล้วนะคะ สวัสดีฝน มาถ่ายน้องเล็กค่ะมาแอบถ่ายน้องเล็ก ทุกคนน้องเล็กเข้ามานอนในบ้านแล้วนะคะทุกคน ต้องเสียงเบาๆนะคะ เดี๋ยวพี่โก้ได้ยินค่ะทุกคน นอนสบายเลยทุกคน แต่แปลกนะคะทุกคนเขาจะผลัดกันนะคะทุกคน ถ้าน้องเล็กมาพี่ใหญ่จะไม่ค่อยมาเลยค่ะ อันนี้ก็3 วันแล้วนะคะไม่เห็นพี่ใหญ่ น้องเล็กก็มาหายไป1 วันเต็มๆเลยค่ะ คิดถึงมากเลย ห่วง แต่ตอนนี้พี่ใหญ่หายไป3 วันแล้วค่ะทุกคน แต่พี่รองก็ยังเห็นช่วงตอนที่เขากินข้าวข้าวเช้าข้าวเย็นอะไรเงี้ยก็จะเห็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ช่วงนี้ช่วงบ่ายๆอะค่ะพี่เราก็จะไปแอบนอน แต่วันนี้ดีใจมากเลยค่ะน้องเล็กแอบมานอนตรงนี้หาที่นอนแล้วเหรอลูก ต้องใส่ลังของลังจะร้อนค่ะทุกคน หน้าร้อน น้องก็เลยไม่นอนนะคะทุกคนดู นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าค่ะทุกคน อากาศก็เลยร้อนๆ แต่น้องเหมียวของคุณแม่น้องเล็กของคุณแม่มาแอบนอนตรงนี้แม่ดีใจจังเลยเดี๋ยวลูกนอนฉันนะลูกนะ เขาไม่กลัวแล้วนะคะทุกคน โอ้ยหนูจะไปไหนอีกนะลูก ถ้าพี่ใหญ่ไม่มากวนเขา เขาก็จะมานอนตรงนี้ตลอดนะคะที่ฝนเคยบอกว่าน้องเล็กเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ประจำจะอยู่ในบ้านนะไม่อยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย เขาจะอยู่บริเวณบ้านนะคะเขาจะไม่ไหนหายไปไหน <laughs> ง่วงเหรอลูกนอนชักสวยคนสวยของแม่นอนลูก ดูทุกคนเขาไว้ใจเรา แค่เขาไม่วิ่งหนีแค่เขาไม่ตกใจก็โอเคแล้วค่ะทุกคน <laughs> น่ารักดูเขาทำให้แม่ถ่ายรูปหนูด้วยนะลูกนะหนูแม่ไม่ได้ลงคลิปหนูหลายวันแล้วแม่คิดถึงหนู คิดถึงหนูดูดู ดูค่ะทุกคนดูไปไหนแล้วล่ะลูกไปไหนคะ ดูค่ะทุกคนไปละ วันนี้แล้ว ดูทุกคน สงสัยจะรำคาญฝนหรือเปล่ามากวน ดู ปีนไปละ แค่ฝนเห็นเขาฝนก็ดีใจแล้วค่ะทุกคน ดูดู วันนี้สิ วันนี้ชี มานี่เร็ว มานี่เร็วหาแม่เร็ว เดี๋ยวเสียงดังนะเดี๋ยวพี่โก้ได้ยินนะ ทำอะไรเหรอลูก ทำอะไรคะ มาดิ มาดิ ลงมา เร็วๆ อันตรายนั่นน่ะ เดี๋ยวพี่โก้ได้ยินนะ มาเร็ว มาหาแม่แล้ว มานี่ลงมา ตรงนี้มา ตรงนี้ โอเค เอาลงมา <laughs> ดู ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่โก้มา เอ้ย นอนลงก็ได้อะ นอนตรงไหนก็นอน นอนเลย ดู ดูทุกคน ไปเดินดูเขาก่อนนะคะ ดูดูดู ให้เขาหาที่นอนค่ะ ดูดู อากาศร้อนมากนะคะทุกคน มาดู เนี่ยฝนเตรียมไว้ให้พี่ใหญ่นะคะทุกคน พอดีแฟนฝนนะคะ เขาเตรียมไว้ให้พี่ใหญ่ ตอนแรกมีสองหลังใช่ไหมคะทุกคน เนี่ย ตอนที่แบบช่วงหน้าฝนนะคะ ไม่ใช่หน้าฝนหน้าหนาวสิเนาะ แล้วก็จะมีช่วงฝนตกด้วยอะไรเงี้ย น้องเขาก็จะแอบมานอน พี่รองน้องเล็กก็จะนอนคนละหลัง แล้วพี่ใหญ่เขาก็แบบน่าสงสารเขาไม่มีรังนะคะทุกคน แฟนฝนก็เลยเห็นก็เลยทำไว้ให้สแตนบายไว้ให้ แล้วก็ไม่มีใครมานอนเลยค่ะ สรุปก็คือทำไว้แต่ไม่มีใครมานอน ต้องรอหน้าฝนค่ะทุกคน หน้าฝนน่าจะมี แต่ถ้าหน้าฝนฝนน่าจะสาดนะคะ ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ ดูหน้างานก่อน หน้างานเป็นทางการเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ร้อนมาก ไปไหนแล้วทุกคนน้องเหมียว ไปไหนแล้วทุกคน หาไม่เจอละ ทุกคนเดี๋ยวนะแป๊บนึง พาไปเล่นกับน้องเหมียวก่อน <laughs> ฝนคิดถึงเขามากไง อยากเจอเขา ไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะหลายวันแล้ว มานี่ลูกเร็ว เร็วมานี่เร็วมาหาแม่นี่มา มานี่ลูกมา เร็วๆ ทุกคนต้องเดินห่างๆ ลองเรียกเขาสิว่าเขาจะมาไหม มาลูกมา เอา ทุกคน มันบอกว่าลองเรียกเขาสิเขาจะมาไหม เขาเดินหนีเลยค่ะทุกคน เอ้า เอาทุกคน เอาพี่ใหญ่เหรอเนี่ย คนฝนไม่เห็น ใช่พี่ใหญ่หรือเปล่าเนี่ย เอ้าพี่ใหญ่ไปไหนมาลูก เอ้า หนูไปไหนมาลูก หนูไปไหนมา 3 วันเลยนะ ทุกคนดู <laughs> อ้าวผมก็คิดว่าพี่ใหญ่หาย เพราะว่าผมไม่เห็น3 วันแล้ว แล้วผมก็เล่นกับน้องเล็กอยู่ข้างใน แล้วเมื่อกี้ออกมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าพี่ใหญ่จริงๆนะคะทุกคน <laughs> ไปไหนมาล่ะลูก ดูทุกคน ง่วงเลย โอ้ยดู อ๋อแม่ขอถ่ายหนูด้วยนะแม่ก็คิดว่าหนูหายไปไหนอันนี้ก็ดี แล้วทีนี้ก็จะไม่เห็นน้องเล็กแล้วทุกคน ดู เอ้ยนอนไม่เขาไม่ได้กลัวฝนเลยนะเนี่ย เขาก็นอนในถ่ายอย่างนี้นะ นอนในถ่ายโอ้ยแม่ก็คิดว่าหนูหายไปไหนหนูก็ไม่ไปกินข้าวเขาก็ไม่ไปร้องกินข้าวเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้ฝนก็ยังถ่ายน้องเล็กอยู่ด้านในอยู่เลย <laughs> โอ้ย มาแล้วยังสวยเหมือนเดิมเลยเนี่ยสวยหรือหล่อเนาะ เมื่อกี้มองไม่เห็นจริงๆนะคะทุกคนกำลังจะเข้าไปแล้วว่าน้องเล็กเขาเดินหนีฝนก็จะเข้าไปปิดคลิปละ เฉยๆ <laughs> เหรอนอนขี้เศร้าจังโอ้ยนอนสบายเลย <laughs> นอนสบายเลยดู เอ้ยนอนสบายเลย <laughs> ให้พี่ใหญ่ปิดคลิปนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใหญ่ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ